รัฐบาลผลักดันนโยบายให้หน่วยงานภาครัฐไทยก้าวสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นให้ประเทศไทยเกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เกิดการปรับเปลี่ยนภาครัฐสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ยกระดับงานบริการภาครัฐสู่ความเป็นเลิศ ภายใต้นโยบายยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน กรมที่ดินภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยจึงจัดทำแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของกรมที่ดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นเพื่อกำหนดทิศทางและกรอบการดำเนินงานให้สอดรับกับยุทธศาสตร์การพัฒนาดิจิทัลของประเทศไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลและนำมาใช้ในการปฏิบัติงานด้านต่างๆให้เป็นเอกภาพและเป็นรูปธรรมรองรับการให้บริการที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางทันต่อกระแสความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นในโลกยุคใหม่ โลกยุค Digital Transformation กรมที่ดินจึงได้มีการนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีโครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์ หรือ RTK GNSS Network มาใช้ในการรังวัดรูปแปลงที่ดินเพื่อหาค่าพิกัดภูมิศาสตร์ที่มีความละเอียดถูกต้องสูงเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศก่อให้เกิดความเชื่อมโยงในระดับสากลเกิดการบูรณาการในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศเช่นการผังเมืองการจัดเก็บภาษีการคมนาคมขนส่งการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติเป็นต้น ทั้งนี้เนื่องจากการรังวัดทำแผนที่รูปแปลงที่ดินเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินที่ผ่านมาไม่มีค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ของหลักเขตหรือแนวเขตที่ดินที่ละเอียดเพียงพอต่อการระบุตำแหน่งในพื้นที่จึงต้องใช้หลักการระวังชี้แนวเขตของเจ้าของที่ดินและข้างเคียงเป็นเหตุให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับที่ดินตามมาอย่างมากมายโดยเฉพาะข้อพิพาทในเรื่องแนวเขตที่ดินทั้งระหว่างเอกชนกับรัฐและเอกชนด้วยกันดังนั้นการรังวัดด้วย RTK GNSS Network จะช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวได้โดยการใช้เทคนิคและวิธีการรังวัดที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล RTK GNSS Network มีหลักการทำงานคือช่างรังวัดหรือผู้ใช้งานของระบบโครงข่ายจะรับสัญญาณดาวเทียมณตำแหน่งที่ต้องการหาค่าพิกัดจากนั้นทำการเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุม Control Center เพื่อทำการประมวลผลข้อมูลดาวเทียมผู้ใช้งานจึงได้ค่าพิกัดของตำแหน่งที่รังวัดอย่างถูกต้องแม่นยำและสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นจึงสามารถลดระยะเวลาในการให้บริการคิวรังวัดแก่ประชาชนจากเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเหลือเฉลี่ยเพียง ห้าสิบ วันและยังช่วยลดปัญหาข้อพิพาทเกี่ยวกับแนวเขตที่ดิน RTK GNSS Network บริการรังวัดที่ดินยุคใหม่ เป็นอีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการพัฒนาประเทศไทย อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน